สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมและวันนี้นะครับ แมงกะบี้ก็พาแม่บัวแล้วก็แม่เวียงนะครับ มาผ่อนคลาย มาเที่ยวบึงแห่งความรักนะครับ ทุกคนเนาะ นะครับ แม่ๆทั้งสองก็ได้แบบ ได้ออกมาแบบ มองสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับเผื่อ จิตใจนะครับ จะได้ผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสบายขึ้นนะครับผม ครับแล้วเราก็จะพา FC นะครับ เดินไปหาแม่บัวกับแม่เวียงนะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่นะครับ ก็ได้นั่งอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะครับผม นะครับ นี่ ระหว่างเดินทางไปเราก็พาชมสวนดอกไม้นะครับผม แต่ตรงนี้ดอกไม่ค่อยมีนะ แต่เมื่อกี้ดอกเยอะเยอะนะครับทุกคนนะ โอ้โห เฟื่องฟ้าสวยเนาะม่วงขาวนะครับทุกคนนะ สีม่วงก็เป็นสีที่ผมชอบมากๆเลยสีขาวด้วยนะครับ และคราวนี้นะครับ เราก็กำลังเดินไปนะครับผม สนามเด็กเล่นแต่มันมาติดตรงนี้เนี่ย สะดุดตามากเลยเนี่ย สนามเด็กเล่น สำหรับเด็กอายุไม่เกิน10 ขวบนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย
สวัสดีครับ แม่บัวแม่เวียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้โหเหมาะเจาะเลยนะ
เขาเพิ่ง 26 ขวบเอง
ฮะกี่ขวบ
มา
เออเขาเพิ่งหกไอ้ 12 ขวบ
26 อันนี้ 26อันนี้
ฮะ
<laughs>
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ 24
24
โอ้โห
เขาไม่ให้เกิน10 ขวบไง
เอาเหรอ
อ่า
มารำลึกถึงตอนเด็กใช่ไหมนี่
อืม
<laughs>
<laughs> คิดว่าเราเป็นเด็กใช่ไหม
เดี๋ยวนะ เครื่องเล่นรู้สึกว่าจะมีหลายอย่างเลยเนาะ
ค่ะเครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายของ
อันนี้คืออะไรครับ มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้คือมันคืออะไร
ฮะ ฮะ
ไอโต๊ะหมุนให้เด็กมันหมุน
เอา เอา FC มันหมุนได้อะล่ะฮะ
ค่ะค่ะหมุนได้
ไม่หมุนนะ
เออแต่อย่าหมุนนานเดี๋ยวเด็กเป็นลม
<laughs> เอาเลยหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเด็กเป็นลม
หมุนกลับเอาแล้วเด็กจะเป็นลมแล้วครับ
ค่ะเด็กเดินเหนื่อยก็เลยขึ้นมานั่ง
เด็กเวียนหัวแล้ว
นี่กัน
<laughs> เอาแล้วครับ
ค่ะ
เอามันไปเองอ่ะ
เออเขาตั้งเอียงมันก็เลยนั่น
มันไป
ค่ะ
อ๋อ
เรานั่งไปทางเดียวกันมันไม่
ค่ะ
อ้
เสมอ
อาศัยมานั่งแล้วก็วิวทิวทัศน์แถวนี้มันดี
าว อืม
มันไม่เสมอกัน
มันสวยนะถ้าเอาไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นนะเออแต่พูดถึงว่า
อืม อืม
ปอนก็หมุนได้นะหมุนเบาๆแล้วก็หมุนให้มันเห็นวิวไง
ก่อน บอย
เออบอย
<laughs>
เออผิดเออ
เออ ก็นะครับ
ค่ะ
เหมาะเลยนะเนี่ยเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่เราก็ได้แบบนั่งตรงพื้นหญ้าเนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็มาผ่อนคลายกันเนาะทุกคนเนาะ
ค่ะ
นี่บอกให้ตอนนี้คือ บรรยากาศกำลังสวยนะ
ใช่เวลานี้5
ค่ะ
โมง
เออแดดลงพอดีกำลังดีค่ะ
5 โมงเย็น 5 โมงเย็น
ใช่แล้ว
ตาจะได้ไม่หยีมากค่ะ
นะครับ ตาจะได้ไม่หยีมากนะครับ
ค่ะมันส่องแดดแล้วก็ตาหยี
เมื่อกี้บางปอนโทรมาว่าไงนะครับ
ว่า จะให้กลับหรือจะให้รอหรือจะให้มานี่ จะให้มานี่ก็
มาไม่
มาไม่ถูก
มาไม่ถูกอีก
ถูก
ไกลอยู่นะนี่มัน20 กว่าโล
คนถ้าไม่เคยมาก็มาไม่
ค่ะ
อืม
ยิ่งจะช้า
20 กว่าโลเหมือนกัน
ถ้าเคยมาแล้วเขาวิ่ง40 โลน่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก
แต่พูดติดทางใหญ่ถ้าเป็นทางตรงนะอาจจะถือได้แต่นี่มันทางเลี้ยวเข้าบ้านหมู่บ้านไง
อืม
นั่นมันหลายหมู่บ้าน
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหลัง
ค่ะ คราวหลังค่อยมาใหม่
แน่นอนนะครับ FC เดี๋ยวรอดูคู่ของแม่เวียง
ค่ะ คราวหน้าเที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
กับน้องปอนได้มาแน่นอนที่นี่
ค่ะ
บางคนมาทำงานที่อากาศนะกลับไปบ้านน่ะ20
อืม
นาทีก็ถึง
เดี๋ยวผมจะหาจังหวะที่วันอื่นนะครับที่มังปอนเลิกงาน
40 โล
ผมจะนัดมาเจอที่นี่เลย นะครับก็คือนั่งรถมากับเขาแหละจะได้พาเขามาด้วย นะครับ เพราะว่าตรงนี้บรรยากาศช่วงเย็นจะสวย นะครับผม
ค่ะ
นะครับตอนนี้
เช้าก็สวยเย็นก็สวย
อืม
เช้ามันอาทิตย์ขึ้นทางนี้ไง
อืม
มันจะสวยเพราะว่าเราหัน
ครับ อ่า
หน้าไปนู่นใช่ไหมแสงอยู่ทางนู้นเราจะหันทางหลังเราจะได้ดอกไม้ทั้งหมดเลย
อ๋อแล้วดอกไม้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าดอกไม้มันยาวออกไปนู่นไงตรงถนนไงมันจะเห็นสวยมาก
ตรงนี้แล้วเหมาะเลย FC
แต่ว่าตรงไหนก็สวยมุมไหนก็สวยตรงนี้นะคะ
ไหนลองนั่งชิดๆกันแล้วก็เอามือทำแบบ คนละข้างที่หัวใจดิ มุมมันได้มุมมันได้ได้เนาะนั่นแหละ อ่ะมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม แชะอีกรูปหนึ่งนะครับ อ่ะมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอ้โห คือข้างหลังเนี่ยคือมันจะเห็น สายน้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สนามหญ้า
ค่ะ
แล้วก็
ของเด็กเล่น
ของเด็กเล่น
ค่ะ
นะครับผม ที่นี่ต้องบอกเลยว่าเขาเรียกอะไรนะโนนต่ายใช่ไหม
จ้ะ
นอนตาย
โนนต่ายนี่อยู่
น้องน้องโนนตาย
ฮะ
น้อง
หนอง
น้องแล้วก็นอน
หนองโนนต่าย
น้องโนนตาย
ก็อยู่ใกล้ๆกับโพนงามไหม ตรงนี้เขาเรียกตำบลอะไรครับ
ตำบลโพนงาม
ตำบลโพนงามอำเภออากาศอำนวย
ค่ะ
นะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับทุกคน
มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางทางนี้บ้านนาหวาย
นาหวาย
ทางนี้บ้านดงหมากกุ้ม เออบ้านสวัสดิ์
เอา
บ้านสวัสดิ์
บ้านสาวัตนะครับ
เออบ้านสวัสดิ์
ก็ FC ท่านไหนที่เคยมาบึงแห่งความรักนะครับเข้ามาเม้นหน่อยเคยมาไหม <laughs> ต้องถามแม่เวียงเลยเนาะอันนี้ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกค่ะเดี๋ยวจะพาปังปอนมาอยู่
นี่คือ ใช่ครับผม พามาสวีทกันหรือเปล่า
ไม่บอกกำไว้
ไม่บอกอีกนะครับ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับผม
วันที่เท่าไหร่13แล้ววันนี้
13กุมภาพันธ์14กุมภาพันธ์เป็นวันอะไร
วันแห่งความรัก
ทำไมเบาจัง
วันแห่งความรักค่ะ
อิจฉาคนมีคู่ไหม
ไม่อิจฉาเพราะตัวเองก็มีคู่อยู่
เพราะตัวเองมีคู่อยู่แล้ว เอ๊แต่คนข้างๆน่าอิจฉาน่าสงสารนะ
<laughs>
เพราะว่าคู่ตัวเองไม่อยู่ น้องจ๊อบ
ไม่เป็นไรเอา
อืมไม่อยู่ไม่
ไม่อยู่นะ
พูดถึง
เป็นไรมันชินเพราะว่าเขาไปมาไปมาของเขาแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
หลายครั้งที่ไปทำงาน
และเป็นสิบเที่ยวแล้ว
เป็น10แล้วนะ
ค่ะ
ก็เลยชิน
ก็ไปไปมามาอยู่แบบนี้ค่ะ มาอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ต้องลงไปทำงานมันต้องทำงาน
ครับผม
ค่ะ
ก็มันเป็นจังหวะที่ลงมาไม่ทันวันที่14กุมภาพันธ์
ค่ะ
แต่ก็บอกรักกันผ่าน ข้อความใช่ไหม
ค่ะ
คุยกันอยู่ทุกวันเนาะ
ค่ะ
แล้วแม่เวียงล่ะครับ14กุมภาพันธ์นี้มีอะไรพิเศษไหม
เรารักกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ จะพิเศษหน่อยก็คืออาจจะได้ดอกกุหลาบ
อยากได้กี่ดอกครับ
<chuckles>
ประมาณกี่ดอก
แล้ว ดอกเดียว
ดอกเดียวมันจะพอหรือมันไม่พอดอกเดียวเนี่ยอ่ะ
ก็ชื่นใจแล้ว พอ ก็ดีแล้วก็คือเป็นสัญลักษณ์ว่าวันแห่งความรักดีกว่าไม่ได้กุหลาบ
ระหว่าง
เพราะว่าเราก็รักกันทุกวันอยู่แล้ว
อ่ะ ระหว่างดอกกุหลาบหนึ่งดอกกับ ดอกกุหลาบเป็นช่อเลย ชอบอันไหนอ่ะ
คือเรารู้นิสัยของปังปอนเขาจะซื้อดอกเดียว
ดอกเดียว อ่ะ
เขาจะไม่ซื้อเป็นช่อ
อ่ะไม่เป็นช่อนะฮะ ต้องถามแม่บัวครับ
เขาจะไม่ซื้อเป็นกำเป็นมัดนะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยจ๊อบเคยให้ดอกกุหลาบไหม
ให้
ให้กี่ดอกครับ
เขาก็ไปเด็ดเอาหน้าบ้านนั่นแหละเป็นดอกดอกหนึ่งแล้วก็เขาก็ส่งให้นะเป็นช่อ
เอาเหรอ
ไอ้แม่น่ะ
เออที่เขาส่งให้นะจะเอากี่ช่อ
ไปเด็ด เป็นไป
<laughs>
เออ
เด็ดมาแล้วก็ทำเป็นช่อใช่ไหมแม่บัว
โอ
ไม่ไอ้นั่น้นะก็ดอกกุหลาบสดมันมีที่หน้าบ้านไง
อ๋อ มันมีอยู่แล้ว
มันแล้วมันบานพอดี
จังหวะ
ใช่ไหมเออ
จังหวะมีไม่ต้องซื้อ
เออ จังหวะมันมีแต่ไม่ได้ซื้อ
นั่นแหละ
<laughs> อืม
แล้วก็ส่งมาเป็นช่อนะจะเอากี่ช่อ
อื
เออที่
อืม
ม
ส่งนะหน้าบ้านมันขึ้นสองดอกกำลังตุมๆพอดีก็เลยได้คนละดอก
โอ
เออแม่ก็ให้จ๊อบดอกหนึ่งจ๊อบก็ให้แม่ดอกหนึ่ง
้ โอ้โหนะ
เออ
ก็คือ
แต่วันวาเลนไทน์หรือไม่วันอะไรก็จ๊อบก็รักหวานอยู่แล้ว
นี่นะครับ
ก็เหมือนในรูปที่ลงนะเห็นไหมเขารักหวานไหมเขาหยอกเขาเย้าเขายิ้มเขาอะไร
อืม
ที่ลงน่ะในเพจก็ใน
อ่ะ
YouTube ในอะไรเขาลงเขาหยอกเขาเย้าเขากอดเขาหอมอยู่แบบนั้นเขาเป็นคนแบบนั้นเขาเป็นคนรักโรแมนติก
อืม นี
จ๊อบ อื่ม
นะครับ
เขาจะสวีท
เสียดายจัง
อืม
ไม่ได้กลับ
เขาจะสวีท
อืม
ขนาดเราไปถ่ายอยู่ในวัดนะยังชิดกันแบบนี้
อื
คนเขาเม้นต์มาว่า
มอืม
เออคู่รักต่างวัยนะทำไมสวีทกันอย่างนั้นเขาบอกคู่รักไม่ต่างวัยไม่เคยสวีทกันเลย
<laughs> อ๋อคู่รักคู่อื่นเหรอ
FC FC ค่ะ
ที่ไม่ต่าง
FC เขาบอกว่าเ
อืม
วัย
อืม
ขาคู่รักวัยเดียวกันเขายังไม่เคยสวีทกันแบบนี้เลยแต่แม่บัวนี่คู่รักต่างวัยสวีทกันจังที่จริงเราก็ไม่ได้อะไรเพราะอยู่ในวัดแต่ว่าเราหันหน้าไปชิดกันพอดีใช่ไหม
อ๋อจังหวะจังหวะ
จังหวะจังหวะ
อืม
เออหันหน้าไปชิดกันพอดีเออ
จังหวะแล้วมันได้ครับ
คือเขาหันแล้วเราก็หันไปมองดูแบบอย่างนี้นะ
อืมตามองตานั่นแหละแต่คนนั่งข้างๆเราเนี่ยเขาบังเอิญไปเห็นเหลือบไปเห็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย <laughs> ทำไมสวีทกันจัง
<laughs>
<laughs> เออนะครับ ก็ หัดเติมน้ำตาล ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่ไม่ใช่น้ำตาลจริงนะ น้ำตาลแห่งความรัก
ค่ะ
ความหวาน
ของแม่บัวนะใส่น้ำผึ้งด้วย
นี่ FC
เพราะว่าแม่สั่งมาเป็นโหล
<laughs> ฮะเป็นโหลมาทำไมเนี่ย
ก็ตอนนั้นแม่ขายกาแฟไงอย่ามาขาย
อ๋อ ครับผม
อ่า ก็เลยเยอะหน่อย
อืม แล้วแม่เวียงล่ะครับขนมนี่ใส่น้ำตาลเยอะไหม
ใส่พอดีหวานจ้ะ
แล้วคู่ของเราอ่ะหวานมากไหม
ใส่พอดีพอดี ก็หวานปกติธรรมดา
อืม
คือไม่เวอร์ไม่อะไร ก
อ่า
็ พอดีพอดีนะคะ
อืม นะครับ นี่คือพอดีพอดีนะ
จะมี
เพราะ
ไม่หวาน
พอดี
ว่า
จนเกินไป
พอดีไม่เกินไป
เขาเป็นคนบ้านๆมันก็เลย
อืม
อืม
หวานแบบธรรมดา
อ๋
อืม
ไม่เหมือนจ๊อบจ๊อบเขาเป็นคน
อ
อืม
ต่างชาติเนี่ยเขาจะหวานนะพวกคนต่างชาติเขาเรียกใครเห็นไหมที่รักไปหมด
อืม
เขามาขอเป็นเพื่อนเราประเทศนั้นประเทศนี้คุณเป็นยังไงที่รัก
ที่รัก ที่รัก
ทั้งที่ยังไม่รู้จักกันเออเออ
ใช่คนต่างประเทศเขาจะเรียก
อ๋อ
เขาเป็นแบบนั้นเออเขาจะเป็นคนแบบนั้น
ว่าที่รักเนาะ
อ๋อสำเนียงภาษาเขาดีใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อืม
อืม
นะ
ใครฟังก็รู้สึกเอยเรียกเราที่รักอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการหลงนะฮะ
ค่ะ แต่ที่จริงมันเป็นภาษาของเขา
อืม อืมแต่อันนี้คือคำแปลที่เป็นไทยแล้วนะ
อืม ค่ะ
อืม
ขนาด มีผู้หญิงเดินผ่าน สเปคเขาที่รัก แล้วก็เป่านกหวีดใส่
<chuckles> ที่รัก เออ
แล้วก็หัวเราะที่จริงไม่มีอะไร
อื
เออแต่มันเป็นภาษาของเขาแบบนั้น
ม อ๋อมันเป็นภาษา
ค่ะเป็นภาษา เขาชอบหยอกเย้าชอบขี้เล่นไง
อ๋อชอบขี้เล่น
เออ ขนาดว่าผู้หญิงผ่านน่ะมันสเปคอะ ที่รัก
อืม
เออทั้งที่ไม่รู้จักเขา แล้วก็เป่านกหวีดใส่เขาเขาน่ะไม่ได้ยินหรอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์
อืม อ๋อเขา
<laughs> แต่แกตลกแกตลกแกขี้เล่น
อ๋อเป็นซะอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะเขาเป็นแบบนั้น
อืมนี่คือเป็น
เออ
อันนิสัยของน้องจ๊อบเขาจะเป็นคนขี้เล่นนะครับผม
ค่ะ เออเขาขี้เล่นตลกหยอกเย้า
ส่วนน้องมังปอนเป็นยังไงครับขี้เล่นไหม
ขี้เล่นเหมือนกันชอบหยอกชอบนั่นแหละหยอกเหมือนกันแต่คือไม่ค่อยมีเวลาแหละกลับบ้านก็ทำงานก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจะหยอกจะอะไร
แบบไหนครับ อืมอืม หยอกแค่กลางคืนใช่ไหม
กลางคืนก็เหมือนเดิมกลางคืนก็โอ้ย
โอ้ยโอ้ยนี่คือ
โอ้ยก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่อะนะ
ไม่เท่าไหร่นะฮะ
อืม ไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรหรอก
แล้วไปหยอกตอนไหนอะครับตอนเช้าไหม
อืม
ก็ตอนเช้าตอนที่เขาตื่นมาเขาจะอาบน้ำเขาก็ไปกระเซ้าเย้าแหย่
อ่า
แหละตื่นมา
อืมอืมพอกลางคืนมันหมดแรงแล้ว
เออ
อืม
กลางคืนต่างคนต่างทำงานเนาะเนี่ย
อืม ตอนเช้าเหมาะที่สุดแล้ว
ตอนเช้าตอนเช้าเขาตื่นขึ้นจากที่นอนแล้วเขาก็จะมาหอมแล้วก็จะมา ทำแย่ทำ
แย่อะไรครับแย่อะไร
พูดคำว่าแย่จักรจี
อ๋อจักรจีนะครับ FC
หยอกแย่หยอก
อืมหยอกแย่
เออ
แย่
หยอกเย้าเออจักรจี
แม่ ไอเราก็นะมันไปนู่นแล้วนะครับ
อย่าคิดอย่าคิดมาก
<laughs> อย่าคิดมาก
อย่าคิดมากลูก
เออ
FC อย่าคิดมาก
อืม เขาบอกว่า
เออ อ่ะนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับการใช้ชีวิตคู่ นะครับแต่ละคู่จะไม่เหมือนกันเนาะแตกต่างกันมากนะเนี่ย
ใช่แตกต่างกัน
แตกต่างกันนะครับ
แต่แม่โบเนี่ยหยอกตลอด
อันนั้นคือขาหยอก
หยอก
อืม
หยอกเย้า
อืม
หยอกเย้าแต่เรื่องนั้นไม่มีเพราะว่าแม่บัวก็รู้อยู่
อืม ไม่รู้
ที่
ร่างกาย
โอ
ถ้ามี
เออ
เค
เวลาก็คงจะหยอกอยู่นะปอน
ร่างกาย เออ
อ่า
ก็เขาไม่ค่อยมีเวลา
มันอันนั้นมันเป็นนิสัยของเขาจ๊อบ
ตื่นมาก็
เขาขี้อ้อน
เข้าห้องน้ำอาบน้ำแต่งตัวก็ไปทำงานแหละอย่างเงี้ย
อืม
กลับบ้านก็เย็นแล้วทำงานนู่นนี่นั่น
อ่า
หมดเวลาก็นอน
หมดเวลาก็นอนนะครับผมอืมนะฮะ
เห็นไหมวันนั้นที่ถ่ายอยู่เขายังกระซิบที่หูแม่เวียงเขาว่ายังไงไม่รู้เขาเราพูดอะไรกันก็บอก เขาบอกอะไรจำไม่ได้แล้วเขาแย่อยู่นั่นน่ะ
<laughs> เขาแย่อยู่
ที่ว่า
อ่ะ
ที่บี้สัมภาษณ์วันนั้นนะ
ครับผม
ว่า กินกลางคืนไม่อร่อยกว่าเลยที่เขาพูดอย่างนี้ไม่รู้เราพูดถึงไหนกัน
อ๋อ
เขาพูดคำเนี้ย
อืมอืม
แม่เพียงเลยบอกว่ามันก็อร่อยคนละอย่างไงก็เลยพูดอย่างนี้
อืม
อยากเล่นอยากหยอกเหมือนกัน
อ๋ออยากเล่นอยากหยอกเนาะนะครับผม
<laughs>
อ่ะนะครับ ท้ายนี้นะครับจะถึงวันวาเลนไทน์อยู่แล้วนะครับผม ฝากอะไรถึงคนที่กำลังมีความรัก ไม่ว่าจะเป็นรักต่างวัยหรือรักไม่ต่างวัย นะครับแม่บัวเลยครับ
ก็ ขอบคุณ FC ทั้งหลายนะคะที่ดูและชมก็ขอฝากว่าขอให้คู่รักทุกคู่มีความสุข
อืม
หวานแหวว
อืม
สดชื่นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเข้าอกเข้าใจค่ะ
แม่เวียงครับแม่เวียง
สวัสดีค่ะ เรื่องอะไรก็เหมือนแม่บัวแล้วค่ะแม่บัวพูดแล้วก็เหมือนกันค่ะขอบคุณมากฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม อ่ะนะครับก็ ท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับที่กำลังมีความรักขอให้สมหวังกับความรัก หรือใครที่จะมีรักต่างวัยก็ ขอให้สมหวัง ดังเช่นแม่ๆทั้งสองที่เขาก็ได้มีความรักอยู่ณขณะนี้นะครับผม อ่ะนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่ๆทั้งสองนะครับที่ได้ มาเที่ยวกัน นะครับหวังว่าโอกาสหน้าก็จะมาเที่ยวกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผม
จะมาบ่อยๆอยู่ด้วยค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
มันน่าเที่ยวเนาะ
ครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับ แม่เวียงกับแม่บัวนะครับก็ได้มาเที่ยวด้วยกัน นะครับผม ก็ดีนะ FC เนาะนะครับ ก็จะได้มีแบบอะไรดูที่ หลากหลายนะครับไม่จำเจนะครับ ให้ FC ได้ดูสถานที่ต่างๆที่แมงกะบี้พา FC ไป ถ่ายนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ